แม่ค้าสั่งกล้วยจ้ามื้อนี้ พอแต่เฮามาหาบอกว่ามี เพิ่นก็นัดมื้อมาเอาเลยจ้ะ ง่ายแฮง <laughs> ว่าแต่มีของขายพี่น้อง สำหรับคนที่ปลูกแล้วย้านบ่ได้ขายก็ให้เฮามีของก่อนพี่น้อง เฮาก็โพสต์ในเฟซแหน่นั่นล่ะ แม่ค้าเพิ่นก็ติดต่อเฮามาเอง นี่ยังแม่ค้าหมากจ้ะ แต่ว่ามันโดน มันก็จั่งออกเทื่อหนึ่ง มันก็จั่งแก่ พอเคี้ยว ก็ลูกเอาไปขายก็ได้คือกันจ้ะ บ่ยากดอกหมากก็ได้ ตัดกล้วยกันจ้า แล่นหับ
อยู่ทางไหน
นั่นดิ ข้างทางนั่นก่อน ทางบ่ดีพี่น้อง เอารถไถลงมา กล้วยแปดเครือนับไว้ นี่เด้ลูก
นี่บ่
โอ้ย ล้มซะเนาะ สุกคาเครือ สองหน่วย กล้วยแล้งมัน กล้วยมันออกใส่แล้งช่วงที่ผ่านมาพี่น้อง มันก็บ่อันนี้ปานใด แต่ว่ามันก็แก่อยู่ ออกเด้อลูก โอ้ย <laughs> มาแต่งให้ก็งามพี่น้อง งาม พู้นเครือหนึ่งลูก
นี่บ่
เออ เครือละสี่ห้าหวี หกหวีจ้ะ ถ้าบ่มขายเองก็หวีละ 20 25 แล้วแต่ขนาด 10 บาท 15 บาทจ้ะ <laughs> คือนานลง <laughs> เครือบัก โอ้ อันต้นบักสูงบักใหญ่มัน เครือน้อยๆ นะ ยังพอได้เล็มนำกล้วยจ้ะ หลายปีแล้วเด้นี่ ก็ยังพอได้อยู่ พอได้ใช้ซื้อกับข้าว ตัดต้นมันลงนำจ้ะ นี่ต่อกันนี่เครือหนึ่ง จะได้มาแต่งใบออกให้อีกเรื่อยๆ เริ่มมีเหลืองแล้วก็มีจ้ะ เอาไว้จักหกเจ็ดใบ หกเจ็ดก้าน <laughs> เครือกล้วยเป็นตาอยากหัวเนาะ
โอ้
<laughs> มันหลายปีคือว่าหั่นล่ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยใส่สวนไปอีกเด้นี่ ต้นกล้วย อันนั้นตัดถึงบ่ลูก ปีมัน เกี่ยว เราต้องเอาเกี่ยวมาเกาะ นี่เครือนี่ก็ได้ลูก รอบนี้ละเพิ่นสิตรงขึ้นมาแน่ เพิ่นบ่ถืกแล้ง แก่เด้อจ้ะนี่ แนวนี้ก็ได้ เครือขอลอแคแล ทางนี้ว่าสิโละจ้ะ เพราะว่ามันเป็นพายหลาย แต่ว่าให้เพิ่นถืกฝนแล้วก็คือจั่งเขียวขึ้น สิได้ตัดรอบหนึ่งอยู่ดอก คือซ้ำฮอดแล้ง นี่เลยลูก นี่
ขอลอแคแล
ขอลอแคแล หวีละ 10 15 <laughs> โอ้ย ออกมาลูก ออกมา ออกมา มา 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 เอ้ย อย่ามาอยู่นี่ อย่ามาอยู่นี่ <laughs> ต้นกล้วยสิหักทับ <laughs> ทับโตนี่เสร็จขอรอได้นี่ ไปเบิ่งฝั่งนี้จ้ะ สุกคาเครือถิ่มเครือหนึ่งบักใหญ่มัน นี่ข้างกกบักมี่นี่ลูก
นี่บ่
โอ้ย จะมันแล่นนำก้นเนาะลูกก็ได้ นี่ ออกมาลูก ออกมา ออกมา หนักเติบเด้นี่ ไปต่อ ฝั่งนี้กำลังออกเครือ เครือละหวีสองหวี ใบเหลืองเข้าแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาแต่งใบให้ นี่ล่ะ เครือกล้วย บ่มีดอกลูกทางนั้น แม่เบิ่งน่ะ ไปเบิ่งพี้ นี่เครือหนึ่ง โอ้ มด มดกะหลาย อะพอลโล โอ้ เครือนี้หัก <laughs> มันขึ้นโคนพี่น้อง มันก็เลยหัก ปีก็สิได้มาตัด ใกล้ได้ตัดแล้วตัวนี้ บ่ทันพอตัดดอก ออกมา แดง เออ เออ นั่น
เกือบ
เกือบ ตัวนี้เต็มดีอยู่ ถ้าบ่ตัดก็หักแนวนี้แหละจ้ะ หักแล้วก็สุกคาเครือถิ่ม ตัวใกล้ๆ กันก็ตัดถิ่มเลยลูก ต้นน้อย นี่ละเครือหัก นี่ละเครือหนึ่ง ฝั่งนี้ยังถือว่าไคแน่อยู่ได้ ปลูกก่อนหมู่ เพราะว่าเฮาใส่แกลบดำบ่ค่อยเป็นพายจ้ะ นี่เครือหนึ่งจ้ะ นี่เครือหนึ่งนี่ลูก ตัดผิดต้นคือแม่ได้ <laughs> กล้วยอยู่เครือหนึ่งต้นหนึ่งไปตัดต้นหนึ่ง <laughs> ต้นบักใหญ่มันเสียดายว่าซั่น กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์ กินทุกมื้อ มื้อละหน่วยสองหน่วยนี่ดีแฮงเลยจ้ะพี่น้อง พี้เด้อลูก เครือหนึ่งเด้อ พี้ งามอยู่ แดดบ่ออกมาสี่ห้ามื้อจ้ะพี่น้อง ฝนตกริน พายุเข้า เอาวางไว้หั่นละก่อน นี่จ้ะ ได้ทั้งเบิดจักเครือบุนี่ นับลง
จัก 2 4 6 8 10 11
11 เครือ พอได้ค่ากับข้าว
โอ้ย มาขึ้นรถก่อนล่ะ
อุ้ย <laughs> สิเข้าเมือแล้วล่ะจ้ะ เอากล้วยไปไว้ถ่าให้แม่ค้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ลาท่านผู้ชมนะลูก
ครับ สวัสดีครับ